หากมีผู้ป่วยเจ็บฉุกเฉินและมีอาการรุนแรง หน่วยจะต้องมีขีดความสามารถในการร้องขอการสนับสนุนอากาศยานเพื่อทำการส่งกลับสายแพทย์ ทั้งนี้เพื่อรักษาชีวิตของผู้ป่วยเจ็บและส่งผู้ป่วยเจ็บให้ได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุด
มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บขอสนับสนุนผู้เสียด้านล่างเข้า
ความป่วยเจ็บ
สิงห์เดียวจากสิงห์เดียวสี่ มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บสาหัสขอรับการสนับสนุนอากาศยานส่งกลับสายแพทย์ด้วยเปลี่ยน
ให้มีความรู้ความ
จากสิงห์เดียวหนึ่งมีกำลังพลได้รับบาดเจ็บสาหัสขอรับการสนับสนุนอากาศยานส่งกลับสายแพทย์ทราบแล้ว
หน่วย
เอาละจากสิงห์เดียวสี่มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บสาหัสขอรับการสนับสนุนอากาศยานส่งกลับสายแพทย์ด้วยเปลี่ยน
เพื่อรองรับเหตุฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้น
มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บสาหัสขอสนับสนุนอากาศสนับสนุนส่งกลับสายแพทย์ทราบแล้ว
เพื่อรองรับเหตุอากาศยาน เป็นไปด้วย